สวัสดีท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาในเมืองนะครับ 4 วันละ นะครับพื้นที่ก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะเสร็จนะถ้าฝนไม่ตก เพราะว่าเสาเนี่ยเราไม่ได้ฉาบเขาไม่ให้ฉาบ ตอนนั้นก็คืนเสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ หน้างาน นี่หลังจากที่ เราคืนปูนเสร็จเรียบร้อยมาทรายด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ส่วนนั้นก็คือหอเขากำลังทำโครงสร้างเป็นหอพัก หาชั้นนะครับ นี่แหละ เมื่อวานก็ฉาบด่านนี้ เอ้ยเมื่อวานก่อนเมื่อวานจับเสียมแล้วก็ฉาบทับหลัง เมื่อวานก็ฉาบด้านนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปได้ต่อ จบ